หูอันบ่สวงเป็นฤทธิ์สีดวงมาสวงทางกล ทางกลไอ้ทางกลทางกลตำบล
บ่าวเกาหลีเป็นลิสีเหลือง
บ่ทอละ
กราบสวัสดีสบายดีเบิร์สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny โคตรผู้เก่านั่นเองเนาะกระซึ่งมื้อนี้แอนนี่กสิมา รีแอคชั่นเพลงอีกคือเก่าเช่นเคยนั่นเองเนาะกับผลงานเพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอกันเข้ามานั่นเองเนาะนั่นก็คือเพลงอีนามึนฟังอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องอีนามึนเนาะบ่แม่นอีนามึนเด้อีนามึนน่ะนั่งอยู่นี่อันนั้นอีนามึน <laughs> ศิลปินนี่แม่นจ๋าเกวรินเนาะเป็นศิลปินที่ร้องเพลงฮิโดกินั่นเองเนาะก็ซึ่งผลงานเพลงนั้นแอนนี่ก็เคย reaction ไปนั่นเองเนาะโอเคพี่น้องเข้าไปหาฟังรับชมกันเลยดีกว่าว่าเพลงอีนามึนสิเป็นจังใดนั่นเองเนาะไปกันพี่น้อง โอ้ สาวญี่ปุ่นเด้นี่ปาดคืองามแท้ โอ้ย
โอ้ยละน้อ
โอ้ยมาแอนนี่ฟอร์ดใส่อีกแล้ว
ละว่าอันยองฮาเซโย
อันยองฮาเซโย
Welcome to City วางประเทศเกาหลีเมืองบ้านสถานบอนสถานบอน
สุดยอดเสียงดีขนาด
อย่าโศกเศร้าเหงาซึมอีนามึนมาลำอ่อน
อีนามึน
นอ หับตอน สู่วังหลวง กรุงโซกวงโอ้ ย โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ
ย เบบี้
อุ้ย baby <laughs> มี baby นะโอ้สุดยอด โอ้ยพยาดีฟอร์ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่น สุดยอดสุดยอด
โอ้ยละทานผู้ฟังเปิดประตูวังหลวงสุดโก วังหลวงละวังหลวงสุดโกสลังเฮโยบอกหักนอกพี่อีนามึนออกมาเมื่อนี้คิดถึงพี่ลีจุงโฮได้ยินข่าวคุณนางเขาโมอยู่กลางกรุงโซเกาหลีบันบอนว่าอบป้าปวดหัวตัวร้อนนอนบ่ได้ปวดทวารคนเขาตาเปิดบ้านคุณพี่ตาหวานหูอันบ่สวงเป็นฤทธิ์สีดวงมาทวงทางกล
สาระเฮโย อุ้ยเป็นเพลงที่น่าฮักหลาย
ทางกลไอ้ทางกลทางกลต้องทนทรมาน
บ่าวเกาหลีเป็นลิซี่ดวง เป็นลิซี่ดวงงานเขาเรา
น้องเองก็นึกสงสารน้องเองก็นึกสงสารรีบทำอาหารของหวานและข้าวตำรับแบบสับแบบว้าวรสชาติของเราเลิศรู้ยืนหนึ่งต่างตกตะลึงน้องจึง take care honey ฉันอยากดูแล
อายิโนโมโตะ อย่าสุดใจหลายผมสิลน
honey ฉันอยากดูแล I want take care ข้าวปลาอาหารเด็ดพี่เชิญรับประทาน eat now เร็วพลันเดี๋ยวฉันจะป้อนจะได้พักผ่อนอย่างอนนะเตงจะได้พักผ่อนอย่างอนนะเตง
อย่างอนนะเตง อีน่ะมึนมึนมึนมาซะ
โอเดโอป้าเอ๋ยโอป้า
โอ้ โอป้า โอป้าผู้รอแท้
เอ๋ยน้องก็เลยยกผ้าเขามีลาบเท้าและต้มเอียน
โอ้ย อืม
หอมกิมจีสมพักเสียนย้ำอึงเผาเขาบักโตน
ต้มเอียน โอป้ากินเป็นโอป้า
ป่าคอปนลามมายอนซุปกุจีตอกบกกีเขียดอีโมซอยจุเจียวเพียสิติดใจ
ลามายอน ตบกกี อืม
แกงหน่อไม้ตำบักหุงและกุ้งจอมอมน้องงัวรสนัวของหวานคือบักตาลลอยแก้ว
โอ้ ตายไปดิโอป้าจะกินอะไรดี
เสื่อมหัวแหวบวชบักแง้วเข้าหลอดซอง
โอ้โห
อบปลาลองสิแตกโลดบ่มีโทษทางทวารน้องฟิวฉันสุดยอดอาหารในวัง
โอป้าเธอสแต็กรอดมาซะ
ไม่ต้องเป็นห่วง
สแต็กเร็วๆโอป้าเร็วๆจะได้หายเป็นลิซี่ดวง
ไอลีจุงโฮสงสัยนี่คืออะไรมาแปลกตาแท้เด ไอลีจุงโฮสงสัยนี่คืออะไรมาแปลกตาแท้เด
โอป้าสิสแต็กลงว่าบัดนี้
ไม่เหมือนกิมบับจับเชแต่ก็โอเคขอลองชิมก่อนกินแบบร้อนๆตักด้วยช้อนกลางกินแบบร้อนๆตักด้วยช้อนกลางคำแรกรสชาติจืดจางคำสองเปิดทางสู่ความวือหวา
โอ้สุดยอดเลย
คำแรกรสชาติจืดจางคำสองเปิดทางสู่ความวือหวา
แซ่บบ่โอป้า
คำสามปื้มปิ่มอุราคำสี่ร้องช้าเทิงเผ็ดเทิงแสบมือเศร้าว่าแบบยกกริ้งโซจูมือเศร้าว่าแบบยกกริ้งโซจู
เอาสดเลยโอป้าโอ้โอ้
แม่ยอดพะทูใจมันคึกคืนน้องอีนามึนใส่บอกไอแน่อาการริสีของเฮาเศร้าแย่รักษาแก่ย้อนอาหารแม่นผู้ใด
อืม
นอนั้นบอกสูตรอาหารนางน้องจังเก่งมันสุดเจ๋ง
สุดยอดอะ
very yummy เสด็จพี่มีรางวัลโอปป้าจ๋านั่งยานตำรวจมาพันจับเขาขึ้นพินคนบอกสูตรอาหารทั้งสิ้นทั้งสิ้นเอ้ยทั้งสิ้นทั้งสิ้นคุณพี่น้อยจากต่างแดนบ่ทนแต่แลนเขาจับวีซ่ามารับอาสาเป็นลูกมือรับจ้างล้างถ้วยในวังหลบเจ้าหน้าที่ซุ่มเก็บกะหล่ำปีและตัดอ้อย
very yummy โอ้ โอ้
และตัดอ้อย
โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะเนื้อหาดี
감사합니다.
อ่ะส้นแก้ว ดีอ่ะ MV ดีอ่ะ โอ้โห MV ดีเฮ้ โอ้สุดยอดสุดยอดบ่อยากให้จบเลยอ่ะ หัวกันว่าสัตว์
โอเค
จบไปที่เรียบร้อยพี่น้องก็ผลงานเพลงอีนามึนนั่นเองเนาะโอ้โหก็เป็นผลงานเพลงที่แบบสุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ยจ๋าเกวรินเราเฮ็ดออกมาได้ดีหลายเนาะร้องเพลงแบบเสียงดีอะพี่น้องแล้วเนื้อหาของเพลงก็แบบ ตลกเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่ง โอปป้านี่เป็นลิซิดัว <laughs> ประมาณนั้นพี่น้องโอ้ยอันนี้ก็จำแต่ครับอันนี้ละพี่น้อง <laughs> โอ้ย ก็ซึ่งอีนามึนนี่ได้เฮ็ดกับเขาหลายหลากหลายอย่างเนาะให้โอปป้ากินเนาะว่าสิแซ่บ อหย่างสิแซ่บแน่เนาะก็คือรสชาติอาหารนี่แซ่บทุกอย่างนั่นเองเนาะก็ซึ่ง มีเชฟน้อยของเขาเป็นตีน้อยนั่นเองเนาะ <laughs> ตีน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เข้าไปเป็นรับจ้างอยู่ในวังเนาะบ่ว่าสิเป็น ตัดผักกะหล่ำตัดอ้อยอหย่างประมาณนั้นเนาะตีน้อยของเขานี่เนาะสุดยอดหลายเนาะไอ้จ๋าเกวรินนี่โอ้โหทุกเพลงที่เฮ็ดออกมาแอนนี่มักสุดเพลงนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วมันมีความสุขนั่นเองเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่ก็ฝากไปรับฟังรับชมเพลงของอาจารย์เกวรินเนาะกะแอนนี่ก็สิเอาลิงก์เพลงเพิ่นไว้ในใต้คลิปนี้เนาะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้แอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจสุขุมสุขคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิป reaction นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้แอนนี่ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีบ๊ายบาย